กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านที่ไว้ใจดิฉัน ให้โอกาสดิฉันต้องก็ขอบคุณคะแนนเสียงบ่อยสุดถึงห้าพันเก้าร้อยสามสิบห้าที่มอบให้ดิฉันด้วยความรักความเมตตาในจิตอาสาที่พวกท่านนี่ดิฉันทำมาสิบกว่าปี ดิฉันทำจิตอาสาด้วยหัวใจ ที่พวกท่านเห็นตลอดมาในประเด็นในการเลือกตั้งที่ผ่านมาการเรียนของดิฉันมีปัญหา จะก็อธิบาย นะคะวันนี้อยากบอกบอกทุกท่านว่าดิฉันอยากบอกทุกท่านมีปัญหา อ่าหลังจากการนับนับคะแนนวันที่ยี่สิบท่านว่า ดิฉันไม่สบายนะคะ พวกท่านก็น่าจะเห็นว่าดิฉันวันที่สิบเก้าธันวาดิฉันตากฝนตั้งวัน พอยี่สิบธันวาดิฉันนับคะแนนเสร็จดิฉันก็ปักพ้นพอดิฉันใส่คะแนนเสร็จดิฉันไปปักพ้นนะคะพวกท่าน แต่สรุปว่าพอเหลือคะแนนประมาณที่สิบมีที่ม่านของดิฉันไปอยู่บนอำเภอบ้างตามหน่วยเลือกตั้งบ้างแต่ไม่ครบนะประมาณสี่เก้าคนสิบคนนะคะ ก็มีมีที่ม่านตัวบอกว่าประมาณที่เพศป่าฟ้าที่เจ็ดถึงที่เพศป่าฟ้านะคะก็ดิฉันนำไปสี่สิบกว่าหมู่บ้านแล้วทางไอ้หน่วยหมู่บ้านได้ส่งคะแนนในอำเภอมีที่ม่านดิฉันไปสร้างเกตการบนอำเภอบอกว่าดิฉันชนะ มามากแล้วค่ะชนะคาดมาแล้วสี่สิบหมู่บ้านดิฉันก็ดีใจค่ะ แต่พออยู่มาประมาณหนึ่งชั่วโมงฝ่าฟ้าประมาณที่ข้าวนาฬิกาที่ม่านตัวบอกดิฉันว่า ไฟดับ คะแนนเครื่องคอมไม่ขี่ได้ และมีปัญหาด้วยว่าทำไมมีซ่องมู่ มาตึงฮีบโอตึงมาตึงเบอร์นัมเปอร์เวลาที่เก้าสี่สิบสี่ ซึ่งดิฉันกองใจว่าทำไมฮีบมีด้วยหรือค่ะตึงมาตึงเกือบตีสิบแล้ว พออยู่มาประมาณนึงก็ที่ม่านรายอ่านไปเพื่อรายอ่านไปเพื่อว่าเครื่องไม่เครื่องไม่ตามม่านประมาณ ที่สิบฝ่าฟ้าดิฉันก็ส่งไส้ว่าทำไมเครื่องไม่ขี้ดิฉันก็ตัวไปตามที่ม่านซ้อป้อดิฉันรู้จักว่า อาปันพลือมั่งคะแนนกองซ้อป้อก็บอกว่าซ้อจอร่านำมาคาดแล้ว ประมาณตีสิบเอ็ดพอว่าคะแนนเริ่มขี่ได้ไหมนะคะพี่น้อง ตันก็อยู่บนอำเภอตันก็น่าจะรู้ดีว่าเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นวันนั้นฉันดิฉันก็ตัวไปตามซ้อป้อว่า คะแนนกองซ้อป้อไปบันพลือก็บอกกองซ้อจอร่า คะแนนอำเภอบางตำบลบางกั้นหมู่สิบดิฉันได้ถึงร้อยยี่สิบแปดแต่ทำไมก็ขี่ไอ้ดิฉันยี่สิบสี่ตรงนี้ฉันเป็นประเด็นแล้ว หมู่หนึ่งหน่วยจีซ่องข้างบ้านดิฉันทุนเล็กนะคะดิฉันได้แปดสิบเอ็ดมีคนบอกว่าดิฉันได้ก็ขี่ดิฉันสิบสามตอนนี้ดิฉันเป็นประเด็นแล้วนะคะพี่น้องดิฉันเริ่มคิดเป็นโปร่งใสแล้วปอตีสิบเอ็ดค่ะเป็นผลประกาศว่าดิฉันนำมาตลอดประมาณห้าสิบหมู่บ้านแล้วมีคนบอกว่าโซ่จอตัดจุดได้แล้วชนะตลอดมีคนรายงานฉันตลอด ฉันก็ดีใจนะคะพอสรุปตีสิบเอ็ด รู้รู้ว่าคะแนนดิฉัน ไม่เคลื่อนไหวแต่คะแนนเบอร์อื่นเทจักมาก่อนนะคะก่อนนับคะแนนไม่กระเตืองเพราะว่าอยู่ไปซ่องจะโมงเทไอ้นั่นคือกระเตืองใครเป็นชนะดิฉันก็กองใจโตไปตั้งโตไปตามตั้งซ่อปอนะคะดิฉันก็กับแคนใจมากว่าทำไมดิฉัน พอมาทุกฉันก็เลยว่าชาวดิฉันก็เกิดเลือดร้อนว่าทำไมคะแนนดิฉันไม่ส่งดิฉันก็ไปไอ้พี่น้องขึ้นไปดูบนอำเภอแต่ดิฉันก็ได้เดินทางไปอ่าบนกกตเอาคะแนนที่ดิฉันได้จากสปบนลิงนะคะว่าดิฉันก็ดิฉันได้ร้อยยี่สิบแปดก็เกียร์ยี่สิบสี่ทางกกตก็บอกว่าเฮ้ยเพิ่นเพียงพอแต่ก็ให้ดิฉันไปเก็บหลักฐานเติมหกสิบสามหน่วยหลักตัง ดิฉันก็ตะเวนให้นะคะพี่น้องไม่อยู่เฉยสอหนึ่งถึงสามวันนี้พี่น้องคิดดูนะคะหน้าดิฉันไม่ได้นอนตั้งเครียดเครียดนะคะกับฟาร์มที่ฉันอยากรู้แต่พอดิฉันไปทุกหมู่บ้านสุสนมากันค่ะจะมีการดึงออกนะคะไม่รู้เหตุผลอะไรดิฉันเข้าใจนะคะแผ่นปลายตรงนั้นต้องส่งกกตพื้นใหญ่แต่ว่าใบปะตรงนั้นนะคะเมื่อวานดิฉันไปห้าอย่างคาดประมาณสิบว่าหมู่บ้านนะคะพี่น้อง ดิฉันไม่มีดิฉันก็เลยเครียดมากค่ะเครียดมากกว่าดิฉันไม่ได้ความเป็นตั้มและวันนี้ดิฉันก็เครียดตั้งวัน และวันนี้นะคะก็บอกสักนิดว่ามีคนมาบอกดิฉันว่าดิฉันถูกซื้อตั๋วไปหนึ่งล้านบาท มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะดิฉันก็บอกพี่น้องในคนบางขั้นต่างประเทศไทยว่าเฮินหนึ่งล้านบาทซื้อน้องราไม่ได้ซื้อคนดีคนนี้ไม่ได้ร้อยล้านก็ซื้อไม่ได้แต่ดิฉันเครียดพอมาถึงว่าดิฉันไม่มีหลักฐานยิงกกตว่าหกสิบสามหน่วยหลักตังจะนอนจากไหนดิฉันก็พยายามโทรถามคนนู้นคนนี้ก็บอกว่าไม่มีแล้วซึ่งดิฉันว่าความไม่เป็นธรรมดิฉันถึงดิฉันก็โรตั้มปลือวันนี้แต่ดิฉันเฟซกันค่ะดิฉันไม่มีหลักฐานเราไม่มีการยืนยันพี่น้องค่ะพี่น้องจำไว้นะวันนี้ดิฉันสัญญาสาบานว่าดิฉันไม่ได้รับตังจากผู้ใหญ่ใจดีคนนั้นว่ามาฉันหนึ่งล้านบาท คนนั้นเป็นคนที่ว่าแท้ช่อโกงก้าวไปถึงไม่ตันตามานช่อโกงแต่ใส่คนอื่นเลยว่าซื้อหนึ่งล้านบาท เฮินซื้อคนอื่นได้แต่ซื้อโซ่จอราในดวงใจพี่น้องอำเภอบางกันเตเตกันได้มาฉันตึงห้าพันเก้าร้อยสามสิบห้าดิฉันไม่ตั้มกะแต่ดิฉันเกลียดดิฉันเกลียดไม่นอนมาสามวันเลยพี่น้องดิฉันไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยเหมือนดิฉันเอาหลักฐานไม่ได้ หลักฐานกับมันไม่เหมือนเดิมกับดิฉันไปวันแรกค่ะพี่น้องเห็นดิฉันมาตอนนี้สภาพดิฉันว่าดิฉันตั้งใจจะทำงานพี่น้องและดิฉันรู้วันนี้ว่าพี่น้องอำเภอบางกันว่าดิฉันรับตังมาจากผู้ใหญ่ใจดีถ้าดิฉันรับตังจริงนะดิฉันก็อ้างอิงงงพอตันไข้วาจาสิพอตันคลายล่วงผู้ตรวจก็ให้ชีวิตดิฉัน อาชิบไม่ตายวันตายคืนใหญ่พุทธได้เกิดใหญ่ปบความสำเร็จแต่ว่าถ้าดิฉันไม่เอาตังใครผู้ใหญ่ใจดีแต่ไปพูดคนโจมตีฉันก็ไอ้คนนั้นมันชิบไม่มาไล่ไปในวันนี้วันต่อเช้าดิฉัน ถึงฉันจนนะคะพี่น้องบางท่านรับรู้ไว้กันว่าฉันมีจิตใจฉันไม่รับเสียเงินใครฉันไม่มีฉันก็อยู่ได้แต่ดิฉันอยากข้าวตะวันเพื่อพี่น้องจริงๆตุกตานรู้กันมากมายตุกตานอยากคิดว่าฉันรับเงินหนึ่งล้านบาทนะคะที่ออกจากใจดิฉันฉันหมดเงินหมดทองเพื่อใช้การน้ำมันรถฉันจำนำทองไปหกบาทฉันมีตังค์เท่าไหร่ฉันต้องการทำเพื่อพี่น้องให้รู้ว่าใช่ดิฉันจะกล้าไปทำงานอย่ามาว่าดิฉันนะคะ พี่น้องรับรู้กันว่าคนที่ไปโจมตีฉันนะคนนั้นเลยเขาไอ้จิบไม่ ถ้าพี่น้องไม่เชื่อดิฉันก็บนบานว่าปอตันไข่วาจาซิดนะคะวันนี้แรงเป็นสิบครั้งเลยปอตันไข่วาจาซิดอ่าปอตันคลายเรื่องผู้ตรวจถ้าดิฉันรับเงินจากผู้ใหญ่ใจดีคนท่านเต็บเริ่มโกงกินตั้งแต่มาผู้ใหญ่คนนั้นคิดดูว่าเขาทุกเรื่องพิษก็บอกว่าก็มาซื้อดิฉันหนึ่งล้านบาทเขาต้องพิษอยู่แล้วค่ะแต่ก็ทำลักท่านละเอียดดิฉันไม่พิษแต่ดิฉันเป็นคนเดียวไม่มีตังค์ไม่มีอำนาจที่ว่าเออต้องทำนู่นทำนี่ให้เพื่อนรับรู้ว่าเออปันนูปันนีแต่ดิฉันอยากบอกว่าดิฉันเป็นคนใจบ่อยสุดดิฉันพุทธปองก้าวปองก้าวสะอาดอำเภอบางขันทุกตันรับทราบตั้งตั้งประตัวประเทศเลยนะคะว่าวันนี้ดิฉันตั้งใจเงินทองดิฉันสละมาฉันมีครอบครัวฉันเก็บเงินเก็บทองมาได้ก่อนนึงแต่เอาตังตรงนี้มาทุ่มเททำป้ายทำนู่นทำนี่เพื่อให้พี่น้องรับรู้ว่าอยากให้คนดีในบางขันซึ่งดิฉันก็ขอบคุณนะคะทุกฐานเป็นห่วงดิฉันมากตัวน้องราปันปลื้มมังบอกว่ากำลังรวบรวมข้อมูลแต่เก็บไม่ได้ใจฉันทำอย่างไงซึ่งกกตบอกดิฉันว่าถ้ารวบรวมไม่ได้ เขาไม่มีอะไรเยอะไอ้กกตฉันก็ไม่มีอันถึงดิฉันก็ไม่รู้ทำอย่างไงแล้วจีค่ะพี่น้องพี่น้องรับรู้นะคะคนดีไม่มีเตยืนค่ะตอนนี้ อำนาจเอินมีเตยืนค่ะแต่ดิฉันอยากบอกว่าดิฉันอยากทำมาถึงที่สุดแต่ว่าเจ้าฉันเปิดเฟซดิฉันก็ไม่นอนดิฉันก็บอกอยากบอกว่าฉันอยากรับใจต่อไปอยากทำงานแต่ไม่รู้จะพูดยังไงว่าหลักฐานดิฉันไม่มีเพราะตุกดึงไปหมดแล้วพี่น้อง พี่น้องเป็นปลื้มมากกว่าฟังดิฉันดูหน้าตาดิฉันนะคะว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนดีในอำเภอบางขันทุกคนที่ตักดิฉันว่าดิฉันโจโกกันนะ ก็ไอตัวเอง ไอแปลไปตัวเองนะคะดิฉันไม่เอาตังค์เฮินสิบล้านบาทกระซื้อ โซ่จอล่าในดวงใจก็มีทองบางขันไม่ได้ดิฉันซึ้งซึ้งตั้งห้าพันเก้าร้อยสามสิบห้าที่ดิฉันไม่เจอแค่สักคนหนึ่งค่ะ การได้หมดทุกทางนั้นทุกคนโทรไปว่าเออโซ่จอล่าทุกซื้อแล้วหนึ่งล้านตรงนั้นตันกลับคำนะคะตันเจ้าเรียกว่าตันพิษ ตันกิดพิษกับคนดีคนนี้ที่ทำเผื่อตันมาตั้งชีวิตยอมสละเวลาตุ่มเต้ไม่ว่าพี่น้องมาขั้นเดือดร้อนเลยดิฉันไม่เคยไปจานได้โน่นไม่เคยจะได้กินซึ่งดิฉันยอมอดนะคะพี่น้องยอมอดยอมเอาตังที่ว่าเออไปให้พี่น้องเดือดร้อนนะเป็นระดมอาหารระดมข้าวนอนไม่หลับ นะวันนี้ดิฉันเครียดมา ดิฉันบอกว่าดิฉันไม่มีทางออกดิฉันเลยแล้วถ้าตรงนี้จวงเจ้าดิฉันก็เครียดฮะไปฮะมาฮะไปฮะมากันจังไม่ครบผลลักฐานมันสู้จะเร็วซึ่งพี่น้องต้องเข้าใจดิฉัน พี่น้องเชื่อดิฉันไหมคะ ว่าดิฉันนั้นเป็นคนดีปากเก้า มีแต่คนคิดทำลายดิฉันตลอดต้องครั้งในฉันก้าวการเมืองฉันรู้ว่าการเมืองมันทุกข์กระเปราะแต่ดิฉันจบพี่น้องจบช่วยเหลือสังคมและใจดิฉันทำอย่างไรอะคะ
บอกแต่ว่าเกลียดแต่ไม่ไม่เกลียดแต่ไม่ใหญ่ ไม่ได้โจ้โจ้นะแต่เกลียดเดี๋ยวพี่น้องคนนี้
ดิฉันเกลียดทุกจอฉันรับได้นะคะฉันไม่ได้ฉันก็ทำความดีต่อไปว่าเจ้าแต่ดิฉันเกลียดแต่มีคนบอกว่าเขาบอกว่าซื้อตัวดิฉันหนึ่งล้านยี่สิบล้านก็เธอสจราไม่ได้นะคะเพราะคนคนนี้คะแนนมาจากความดีต่างนั้นห้าพันเก้าร้อยสามสิบห้านี่ถือว่าสุดๆเลย ถึงว่าดิฉันไม่ได้สจวันนี้แต่ดิฉันก็เป็นสจในดวงใจคนอำเภอบางขันหลายหลายพันคนนะคะและตัวประเทศไทยคนถุงท่องตัวว่าสจราได้สจใจไม้คะแนนนำมาแล้วบอกว่า พอนับคะแนนจริงๆมันไม่ได้ค่ะพี่น้อง
เคได้เคได้แล้วพวก
ถึงวันนี้ อยากให้ฉันพูดอะไร โตทักมาตามโดยตรงนะคะอย่าประนามดิฉันดิฉันก็ทำความดีต่อไปดิฉันคนนี้จำไว้เลยพอทันใกล้ดิฉันนับเตือนฉันไม่ได้ชัวร์ฉันไม่รับตังค์ใครฉันคนนี้เฮินหนึ่งล้านบาทสำหรับดิฉันไม่มีขาต่อยี่สิบล้านแต่พี่น้องเข้าใจเลยยังที่ว่าวันนี้ปลดดิฉันจีหลักฐานฉันเก็บไม่ได้ข้อมูลฉันเก็บไม่ได้เพราะท่านก็รู้ว่าผู้มีบารมีบางทีมีปัญหาแล้วก็เก็บไว้ในหลักฐานบางบางหมู่บ้านไม่เก็บนะคะเมื่อวานดิฉันไปหมู่ซ้ำใบพระไม่เก็บ เนี่ยวันนี้นะคะก็อยากออกมาพูดแค่นี้แหละพูดจงสงใครมีปัญหาอะไรมาบอกดิฉันนะคะดิฉันก็คุณตุกตานแต่ว่าการเรียนดิฉันแหละตานรับรู้ด้วยว่าดิฉันคนดี ก็ก็ขอบคุณมากค่ะ